เปิด 6 คนดังในวงการบันเทิง ขอแฟนสาวนอกวงการแต่งงานประจำปี 2567 บ่มความรักให้สุขงอม แม้ว่าจะไม่ค่อยออกสื่อ แต่เบื้องหลังก็หวานมาก จนตกลงปลงใจ ขยับสถานะมาเป็นคู่ชีวิต จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันได้เลย คนที่ 6 เจมส์จิรายุ อยู่ด้วยกันมากว่า 10 ปีแล้วก็คงถึงเวลากับเขาสักที พ่อขอโทษที่ช้า อย่าโกรธพ่อเลย แต่งงานกับพ่อนะ เป็นประโยคขอแต่งงานสุดหวานเจี๊ยบของเจมส์จิ ที่ได้ขอแฟนสาวนอกวงการอย่างโฟมแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติสุดแสนโรแมนติกและก็แสนเรียบง่าย ซึ่งกว่า 10 ปีจนรักสุขงอม ถ้าให้ย้อนถึงเรื่องราวความรักของหนุ่มเจมส์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ในช่วงแรกก็ถูกจับตาเรื่องความรักไม่น้อย อีกฝ่ายหนึ่งเป็นถึงหนุ่มฮอตซุปตาบันเทิง ส่วนอีกคนก็เป็นสาวนอกวงการ เลยมีกระแสเกิดขึ้นมากมาย จึงทำให้เจมส์จิรายุและโฟมเลือกที่จะคบกันต่อแบบเงียบๆ แต่นั่นก็ไม่เป็นอุปสรรคในความรักของทั้งสอง และพอเปิดตัวปุ๊บก็หวานมาก จนเกิดเป็นความรักสุขงอม ยินดีกับเจมส์แล้วก็โฟมจริงๆ ขอให้รักกันจนแก่เฒ่า มีความสุขตลอดไป คนที่ 5 อเล็กซ์เรนเดล เส้นทางรัก 7 ปี ข้าม friend zone จากเพื่อนสมัยเรียนสู่แฟน ที่ได้เปิดตัวคบหาดูใจกับเจนนี่ สาวนอกวงการมานานหลายปี ซึ่งก็เป็นอีกคู่ที่น่ารักมากจริงๆ เพราะว่าไลฟ์สไตล์คล้ายกัน และเธอก็ยังเป็น safe zone ที่แสนเรียบง่าย จนในที่สุดหนุ่มอเล็กซ์ก็ได้ตัดสินใจขอแฟนสาวนอกวงการ เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ โดยเป็นการสวมแหวนเพชรเม็ดโตบนนิ้วนางข้างซ้าย เป็นการขอแต่งงานที่เรียบง่ายและก็ดูอบอุ่น คนที่ 4 ซีภูวรินทร์นักร้องทรานส์เจนเดอร์ยุค 90 เป็นความรักที่สุขงอม พร้อมก้าวกระโดดเป็นคู่ชีวิต ได้ตัดสินใจคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานที่ต่างประเทศกับโมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์ที่ทำเอาแฟนสาวและเจ้าตัวถึงกับตื้นตันจนเก็บน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ก่อนที่จะมอบจุมพิตหวานเป็นโมเมนต์ที่โรแมนติกมาก คนที่ 3 แตงโมพงษ์พิสุทธิ์เริ่มต้นรักใหม่กับแฟนสาวนอกวงการน้องป้อง ที่ตั้งแต่เปิดตัวก็หวานมากจริงๆ เสิร์ฟโมเมนต์ความเคมีเคใจ จนได้ตัดสินใจเริ่มขยับสถานะเป็นคู่ชีวิต ด้วยการเซอร์ไพรส์แฟนสาวขอแต่งงานแบบเรียบง่าย โดยเป็นภาพคู่ที่ชูนิ้วมือที่สวมแหวนนิ้วนางข้างซ้าย พร้อมกับพิมพ์แคปชั่นหวาน She say yes ยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงด้วยจริงๆ คนที่ 2 อั๋นอรรคพันธ์ อดีตพระเอกจากช่องมากสีที่ได้คบหาดูใจกับแฟนสาวขิงปีมานานกว่า 9 ปี โดยอนาคตแผนไว้ไม่เกิน 35 โดยที่อั๋นนั้นก็ได้เตรียมงานเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานเกือบ 3 เดือน แถมยังถือฤกษ์ดี เลขสวยวันที่ 10 เดือน 10 ยิ่งตอนที่ได้ดูคลิปแล้ว โมเมนต์เจ้าสาวป้ายแดงก็ดูตกใจไม่น้อย แต่บรรยากาศการขอแต่งงานก็เต็มไปด้วยความน่ารักและก็แสนโรแมนติก คนที่ 1 เบสณัฐสิทธิ์เซอร์ไพรส์รับปีมังกรทอง คุกเข่าขอไอซ์แฟนสาวนอกวงการแต่งงานทำเอาเจ้าตัวบอกเพิ่งรู้ว่าการคุกเข่ามันทำให้น้ำตาซึมได้ และสิ่งที่เซอร์ไพรส์นั่นก็คือแหวนขอแต่งงานวงนี้เป็นของคุณแม่ของหนุ่มเบสที่ตั้งใจมอบเอาไว้ให้ขอเจ้าสาวแต่งงาน เรียกได้ว่านอกจากจะแสนโรแมนติกแล้วการขอแต่งงานในครั้งนี้ก็มี story มากๆ